บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ เอ่อวันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับรายวิชาปรัชญาในหัวข้อที่อาจารย์ได้เอ่อ ให้ไว้ก็คือปรัชญาอิสลาม อย่างแรกผมก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อนาย Marwan Pradoo สาขาการสอนภาษาอังกฤษ ชั้นปีที่สี่ เอ่อวันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเอ่อปรัชญาในอิสลาม ผมขออนุญาตใส่เกาะเอะหน้าผม แก้มผมบวมมาก แล้วก็เพื่อไม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย เรามา ฟังและก็รับชมได้เลยครับ อย่างแรกผมก็ต้องขออธิบายกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เอ่อหน้าแรกก็จะเป็นการ แนะนำตัว แล้วก็ถัดไปเนี่ย เอ่อการนำเสนอของผมจะอยู่ด้านล่าง นี่ก็หน้าหลักก็จะเป็นข้อมูล ใครที่สนใจข้อมูลก็สามารถ เอ่อ คิว อาร์ code ได้เลยครับ อย่างแรกก็คือ เอ่อปรัชญาในอิสลามหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็น คิว อาร์ code หน้าที่สองก็คือปรัชญา การในอิสลามเนี่ยคืออะไร ปรัชญาในอิสลามคือ แนวคิดพื้นฐานของการศึกษาโดยมีอัลกุรอานและก็อัสซุนนะห์ เป็นรากฐาน สองก็คือมุ่งสร้างมนุษย์เนี่ย ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย ปัญญาและ ศีลธรรมและจิตวิญญาณ ปรัชญาการศึกษาในอิสลามคือแนวคิดที่ชี้นำว่าควรไปทางไหน มีเป้าหมายอะไร จุดตั้งต้นก็คือยอมรับว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นความจริงสูงสุด และมนุษย์เนี่ยต้องแสวงหาความรู้เพื่อเข้าใจบทบาทตัวเองในโลกนี้ อ่าเรามาดูสไลด์ต่อไปก็คือเกี่ยวกับ รากฐาน อ่าและหลักการ รากฐานมาจากอัลกุรอาน ก็คือโองการแรกของอายะห์อัลกุรอานได้ลงมาก็คืออิกเราะห์ จงอ่าน แล้วก็รากฐานที่สองก็คือซุนนะห์ของท่านนบีซุนนะห์คืออะไรซุนนะห์ก็คือ การกระทำหรืออิริยาบถต่างๆที่นบีได้กระทำไว้ก็คือ แบบอย่างของเราเนี่ย แล้วก็หลักการก็คือ แสวงหาความรู้เพื่อศรัทธา แล้วก็นำมาปฏิบัติ แล้วก็สุดท้ายก็คือการมาพัฒนาสังคม ในอิสลามเนี่ยการศึกษาไม่ใช่แค่เรียนหนังสือ แต่เชื่อมโยงการปฏิบัติ แล้วก็ศรัทธา หลักฐาน ที่ที่บ่งบอกว่าอิสลามเนี่ยเน้น การหาความรู้มากที่สุดก็คือองค์องค์การแรกที่ลงมาก็คือจงอ่าน นี่ก็คือบ่งบอกว่าศาสนาเนี่ยรากฐานของมันก็คือ หาความรู้แสวงหาความรู้ เรามาดูสไลด์ต่อไปก็คือเกี่ยวกับ ปรัชญาตะวันตกและอิสลามเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไงตะวันตกเนี่ย เขาได้ บอกเกี่ยวกับปรัชญาว่าเริ่มจากการสงสัย อย่างที่สองก็คือใช้เหตุผลแล้วก็แสวงหาความจริงแล้วก็อย่างที่สามก็คือแสวงหาความจริงในอิสลาม กับตรงกันข้ามเลยครับอิสลามเนี่ยเริ่มจากการศรัทธาแล้วก็ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ยว่ามีอยู่จริงแล้วก็ยึดอัลกุรอานและอัสซุนนะห์เนี่ย มาปฏิบัติแล้วก็อย่างที่สามก็คือสุดท้ายใช้เหตุผลเพื่อเข้าใจพระองค์ <coughs> แล้วก็สไลด์ต่อไปก็คือเกี่ยวกับเป้าหมายการศึกษาอิสลามเป้าหมายการศึกษาอิสลามอ่ะ มีสี่อย่างก็คือพัฒนาปัญญา แล้วก็ปลูกฝังศีลธรรม อย่างที่สามก็คือความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็สุดท้ายก็คือความสำเร็จ ความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เป้าหมายการศึกษาในอิสลามคือการสร้างมนุษย์ที่สมบูรณ์ไม่ใช่ แค่เก่งวิชาการแต่ต้องมีคุณธรรมมีความรับผิดชอบและสามารถใช้ความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ ในสังคมที่สำคัญที่สุดอย่าง <coughs> ขาดไม่ได้เลยก็คือสำเร็จทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้า แล้วก็สรุปสุดท้ายนะเรามาดู สไลด์สุดท้ายก็คือการศึกษาอิสลามเนี่ยก็คือหาความรู้ แล้วก็บวกศีลธรรมแล้วก็นำมาปฏิบัติ เป้าหมายก็คือสำเร็จทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้า ปรัชญาการศึกษาอิสลามคือหลอมรวมความรู้ศรัทธาและปฏิบัติเพื่อสร้างมนุษย์ให้ ไปสู่ความสำเร็จทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้า ผม นำเสนอเพียงเท่านี้ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดผมขออนุญาต ขออภัยมาณโอกาสนี้ เลยครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์